เห็นไหมครับ เราก็สามารถดูได้เลยว่ามันเข้ากี่แอมป์ ตอนนี้ เดี๋ยว แอล หนึ่ง บวก แอล หนึ่ง ลบนะครับ แอล หนึ่ง บวก แอล หนึ่ง ลบ ไปใช้กับ การชาร์จแบตเตอรี่นะครับ สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวแผงไอแผงอะมอฟัสนะครับ ชาร์จลงแบตนะครับ แบตลูกนี้นะครับ แล้วก็ charger จะเป็นของตัวนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราดู charger กับแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ก็คือเราจะต่อแบตเตอรี่เข้ากับ charger นะครับ ก็คือบวกลบ บวกลบเราก็มี มี บวกลบมันก็มีบอกนะครับว่า ตรงไหนบวกตรงไหนลบนะครับ เนี่ย ดูนะครับ บวกลบเนี่ยมีเป็นรูปแบตนะครับ ถ้าเราต่อถูกมันก็จะมี ไฟขึ้นนะครับ นะครับ ถ้าต่อถูกก็จะมี สัญญาณขึ้น ก็คือตอนนี้คือ สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ดูเลยกันนะครับ แล้วทีนี้นะครับ แล้วทีนี้แผงอะมอฟัสของเรานะครับ จะตั้งอยู่นู่น แล้วเราก็จะต่อเข้ากับตัวคอนเวอร์เตอร์ของเรา ชาร์จเป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ อย่างที่เคยแนะนำให้ดูนะครับ ก็คือ พี วี บวก พี วี ลบ ก็คือ สาย บวกสายลบนะครับ แดงบวก ครับ ก็คือแดงเข้าไปในบวกเลยนะครับ แล้วก็สีดำเป็น สีดำเป็นลบนะครับ แล้วพัดลมมันก็จะทำงานนะครับ พัดลมทำงานแล้วนะครับ พัดลมทำงานแล้ว ตัวนี้รู้สึกว่าจะไม่แรง ครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้เราจะเอาช่อง แอล หนึ่ง บวก แอล หนึ่ง ลบนะครับ แอล หนึ่ง บวก แอล หนึ่ง ลบ ไปใช้กับ การชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ผมจะให้สีนี้นะครับ สีนี้เป็นแดงนะครับ ก็คือบวก ก็คือ แอล หนึ่ง นะครับ แล้วในส่วนของ control ชาร์จนะครับ เราก็เอา ตัวนี้เป็นลบนะครับ สีน้ำเงินเป็นลบ สี เทาเป็นบวกนะครับ นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีการชาร์จนะครับ เห็นไหมครับ เราก็สามารถดูได้เลยว่ามันเข้ากี่แอมป์ ตอนนี้ เดี๋ยว คือตอนนี้มันเข้า สามจุดสี่ แอมป์นะครับ ดูนะครับ คือ วัดจาก control ชาร์จนะครับ ตัวนี้ แบตลูกนี้น่าจะเป็น บี ศูนย์ หนึ่ง ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะ บี ศูนย์ หนึ่ง ผมกดก่อนปึ๊บ บี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆด้วยกันเลยนะครับ สิบสองจุดแปด โวลต์ สามจุดสี่ แอมป์นะครับ สำหรับ การชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็ทำให้ดูแล้วนะครับ ตอนนี้คือ โดยรวมนะครับ ก็ แผงก็อยู่ตรงนู้นนะครับ แผงแตกผมไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้คือรีวิวส่งงานนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็ส่งงานทำส่งงานไปเรื่อยๆนะครับ สั่งมานะครับ พอโอนรับออเดอร์นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ